พรานที่หากินอยู่ในผืนป่าใช่ว่าจะมีแต่พรานที่มีความชำนาญในการใช้อาวุธหรือวิชาอาคมเท่านั้นพรานมือใหม่หรือไม่ก็พรานที่มีความจำเป็นในการหาเลี้ยงชีพด้วยตัวเองก็ยังมีอยู่ไม่น้อยแม้จะต้องใช้เวลาในการฝึกฝนวิชาความรู้ความสามารถต่างๆในการล่าสัตว์อยู่บ้างกว่าที่จะมีความเชี่ยวชาญเหมือนกับพรานมืออาชีพซึ่งพรานมืออาชีพหรือไม่ก็พรานเก่าแก่ก็ย่อมเคยเป็นพรานมือใหม่มาด้วยกันทั้งสิ้นไม่มีใครเลยที่ไม่เคยผิดพลาดอะไรโชคดีหน่อยก็มีชีวิตรอดไปจนแก่จนเฒ่ามีลูกมีหลานสอนลูกสอนหลานต่อๆไปหากโชคร้ายก็ถูกสัตว์ป่าฆ่าตายอยู่ในป่ากลายเป็นผีเฝ้าป่าคอยหลอกหลอนชาวบ้านหรือแม้แต่พรานคนอื่นๆไม่จบไม่สิ้นบ้างก็มีสัตว์ป่าที่ถูกพรานยิงและไม่ตายหนีเอาตัวรอดไปได้ก็มีซึ่งเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องปกติที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วในทุกยุคทุกสมัยซึ่งสัตว์ป่าหากว่าไม่ดุร้ายหรือว่าเป็นสัตว์ป่าเล็กธรรมดาก็จะไม่มีการอาฆาตแค้นย้อนกลับมาทำร้ายคนที่เคยทำให้มันบาดเจ็บแต่อย่างใดหากแต่ว่ามันเป็นสัตว์ป่าดุร้ายนั่นก็หมายถึงว่าการที่ทำให้สัตว์พวกนั้นบาดเจ็บยิ่งจะทำให้มันเพิ่มความน่ากลัวดุร้ายมากยิ่งขึ้นไปอีกแม้แต่ผู้ที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการบาดเจ็บของมันก็อาจจะถูกมันดักซุ่มทำร้ายเอาถึงตายได้ง่ายๆเลยเมื่อปีก่อนได้มีชาวเมืองเข้ามาท่องเที่ยวเดินป่าหาล่าสัตว์เป็นขบวนร่วม10 กว่าคน คนพวกนั้นยิงสัตว์ป่าล้มตายไปมากมายโดยที่ไม่ได้ตั้งใจจะเอาเนื้อของสัตว์ป่าพวกนั้นมาเป็นอาหารแต่แค่เพียงจะล่าเพื่อความสะใจเท่านั้นซึ่งการกระทำของคนพวกนั้นชาวบ้านไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ก็เพราะว่ามีเจ้าหน้าที่บ้านเมืองอยู่ในกลุ่มคนพวกนั้นด้วยนอกจากสัตว์ป่าที่ถูกเข่นฆ่าตายไปมากมายแล้วก็ยังมีเสือลายพาดกรตัวหนึ่งซึ่งเป็นเสือแม่ลูกอ่อนถูกยิงจนบาดเจ็บหนีตายไปได้ส่วนลูกน้อยของมันถูกกระสุนยิงตายคาที่การเดินป่ามาพบเจอและได้ล่าเสือของคนเมืองพวกนั้นถือว่าเป็นประสบการณ์อันยิ่งใหญ่ของคนพวกนั้นก็ว่าได้เพราะว่าสัตว์ป่าทั่วๆไปใครก็สามารถที่จะล่าได้ส่วนเสือลายพาดกรที่อยู่ในผืนป่าน้อยคนนักที่จะได้พบเจอและได้มีโอกาสที่จะล่ามันแม้มันจะไม่ตายก็ตามแต่ก็ยังได้ซากลูกของมันมาถึง2 ตัวซึ่งการกระทำของคนพวกนั้นที่ทิ้งเอาไว้จะรู้หรือไม่ว่ามันสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมากเนื่องจากว่าเสือแม่ลูกอ่อนตัวนั้นตัวของมันได้บาดเจ็บรุนแรงแถมลูกของมันก็มาถูกฆ่าตายไปด้วยนั่นมันสร้างความเครียดแค้นให้กับมันเป็นอย่างมากจนกลายเป็นเสือดุร้ายโหดเหี้ยมเข่นฆ่าทั้งชาวบ้านหรือแม้แต่พรานที่เข้าไปหากินในผืนป่า ตายไปแล้วหลายรายจนชาวบ้านต้องช่วยกันออกตามล่ามันอย่างหนักกว่าจะเจอกับตัวของมันได้ก็ได้มีการสูญเสียทั้งชาวบ้านและพรานไปเกือบ10 คนแล้วแต่ก็ยังโชคดีที่สามารถฆ่าเสือแม่ลูกอ่อนตัวนั้นตายได้สำเร็จแต่อาถรรพ์ความโหดเหี้ยมของมันยังไม่จบสิ้นเนื่องจากว่าก่อนที่มันตายตอนที่ล่าพรานหรือชาวบ้านตายไปนั่นมันก็ยังได้กินเนื้อหนังของคนที่ตายไปด้วยหลายรายจนเกือบจะทำให้มันกลายเป็นเสือสมิงหรือไม่มันก็อาจจะกลายเป็นเสือสมิงไปแล้วโดยที่ไม่มีใครรู้แต่ก็ถูกกระสุนอาคมของพรานที่ออกตามล่าอย่างหนักจนตายในที่สุดหลังจากที่มันตายไปไม่นานพ่อเฒ่าซึ่งเป็นหมอผีประจำหมู่บ้านผู้ที่เป็นหัวหน้าขบวนออกตามล่าเสือแม่ลูกอ่อนในครั้งนั้นก็เกิดมีอาการแปลกประหลาดตามมาวันดีคืนดีก็คลานสี่เท้าลงจากเรือนพุ่งกระโจนหายเข้าไปในป่าหรือไม่วันดีคืนดีก็ส่งเสียงร้องคำควรอยู่ในเรือนของตนเองซึ่งเสียงร้องออกมานั่นมันเป็นเสียงร้องคำรามของเสือไม่มีผิดสร้างความหวาดกลัวให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมากเพราะต่างก็เข้าใจกันว่าวิญญาณของนางเสือแม่ลูกอ่อนนั่นอาจจะย้อนกลับมาเข้าสิงร่างของพ่อเฒ่าหมอผีก็เป็นได้ซึ่งหากมันเป็นเช่นนั้นจริงๆยากนักที่จะมีใครสามารถจัดการกับมันได้ขนาดว่าพ่อเฒ่าเป็นหมอผีที่เก่งกล้าที่สุดก็ยังเสียท่าขนาดว่ามันเหลือแต่เพียงวิญญาณเท่านั้นและการคาดเดาของชาวบ้านและพรานรุ่นใหญ่หลายคนก็ได้เป็นไปแบบนั้นจริงๆเมื่อพ่อเฒ่าหมอผีพุ่งกระโจนสี่เท้าหายเข้าไปในป่าในคืนหนึ่งแล้วก็ไม่ได้กลับเข้ามาในหมู่บ้านอีกเลยหลังจากนั้นในหมู่บ้านก็เริ่มมีเรื่องเดือดร้อนกลับเข้ามาอีกแรกๆก็เป็นสัตว์เลี้ยงที่ถูกลักขโมยหายไปในช่วงกลางดึกและได้มีคนไปพบกับเศษซากของสัตว์เลี้ยงพวกนั้นอยู่ตามผืนป่าทั่วๆไปที่เหลือไว้แต่เพียงโครงกระดูกส่วนเนื้อหนังนั้นถูกกัดฉีกไปจนหมดสิ้นจากสัตว์เลี้ยงต่อมาก็กลายเป็นชาวบ้านที่เป็นผู้หญิงที่พากันเข้าไปหาของป่าถูกดักทำร้ายและฆ่าตายร่างนั้นถูกลากไปกัดฉีกกินไม่ต่างอะไรกันกับการกระทำของเสือเมื่อดูลักษณะการกระทำจนแน่ใจแล้วว่าต้องเป็นฝีมือของเสือเป็นแน่ต่างก็คิดกันว่ามันน่าจะเป็นฝีมือของพ่อเฒ่าหมอผีในหมู่บ้านที่หายเข้าไปในผืนป่านั่นเองบัดนี้คงถูกวิญญาณร้ายของนางเสือสมิงแม่ลูกอ่อนสิงสู่จนกลายเป็นเสือสมิงไปแล้วแต่เพื่อเป็นการพิสูจน์ให้แน่ชัดก็ได้สั่งห้ามผู้หญิงในหมู่บ้านห้ามเข้าไปหาของป่าในช่วงเวลานั้นโดยเด็ดขาดจนกว่าจะจัดการตามล่าเสือสมิงให้ได้อีกครั้งหรือให้แน่ใจว่าหากว่าพ่อเฒ่าหมอผีได้กลายเป็นเสือสมิงก็ขอให้จัดการให้เสร็จสรรพซะก่อนมีพรานจับกลุ่มกันไปกลุ่มละ2 คนบ้าง3 คนบ้างออกตามล่าทั้งพ่อเฒ่าหมอผีและเสือสมิงที่คาดว่ามันจะย้อนกลับมาล่าเหยื่ออีกครั้งผ่านไปร่วมสัปดาห์ก็ไม่เห็นร่องรอยอะไรของมันสุดท้ายจึงได้ตัดสินใจเอาหมูที่ชาวบ้านเลี้ยงเอาไว้ไปผูกมัดไว้ในป่าเพื่อเป็นการล่อให้เสือสมิงออกมาตอนแรกหมูตัวนั้นที่เอาไปผูกไว้กลางป่าไม่ได้มีอาการดิ้นรนส่งเสียงร้องแต่อย่างใด จนเมื่อเวลาประมาณ3 ทุ่มกว่าๆขณะที่พรานในหมู่บ้านต่างก็แยกย้ายกันมัดห้างอยู่รอบๆบริเวณที่เอาหมูไปผูกทิ้งเอาไว้จู่ๆหมูตัวนั้นก็ส่งเสียงร้องลั่นดิ้นรนกระชากเชือกจนแทบจะขาดเหมือนว่ามันจะเห็นอะไรเข้าพยายามที่จะหนีเอาตัวรอดพรานที่พากันดักซุ่มอยู่บนนั่งห้างต่างก็สอดสายสายตาไปทั่วก็ยังไม่พบเห็นอะไรผิดปกติเนื่องจากว่าหมูมันน่าจะมีสัญชาตญาณที่สัมผัสกับบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ไกลออกไปได้มากกว่ามนุษย์นั่นเองจึงได้แต่พากันนั่งรอดูความเคลื่อนไหวของสิ่งที่ผิดปกติที่แปลกปลอมเข้ามาในบริเวณนั้นจนได้ยินเสียงฝีเท้าย่ำใบไม้ดังสวบสาบสวบสาบใกล้เข้ามาฟังจากเสียงฝีเท้าแล้วไม่น่าจะเป็นสัตว์ป่าเพราะว่าสัตว์ป่าจะมีเสียงฝีเท้าที่แผ่วเบาโดยเฉพาะกับเสือที่เห็นว่าตัวใหญ่โตขนาดนั้นแต่ว่าเสียงฝีเท้าของมันแม้จะย่องมาข้างหลังแทบจะไม่ได้ยินเลยทีเดียวด้วยสัญชาตญาณของการเป็นพรานต่างก็พอจะเดากันออกว่าเสียงฝีเท้านั้นน่าจะเป็นเสียงฝีเท้าของคนมากกว่าจนแสงจันทร์กระทบเข้าไปสาดส่องกับร่างของคนคนหนึ่งที่เดินตรงดิ่งออกมาจากป่าลึกเข้าไปหาหมูป่าที่กำลังดิ้นรนส่งเสียงร้องลั่นอยู่ซึ่งร่างที่พรานทุกคนเห็นนั่นก็คือพ่อเฒ่าหมอผีประจำหมู่บ้านนั่นเองสายตาของพ่อเฒ่าจ้องเขม็งไปยังร่างของหมูที่ผูกมัดเอาไว้โดยไม่ได้คิดสนใจว่าจะมีใครดักซุ่มรออยู่หรือไม่อาจจะด้วยความที่คิดว่าคงไม่มีใครสามารถที่จะทำอะไรตนได้เนื่องจากตนเองก็เป็นหมอผีที่มีอาคมแก่กล้ามากที่สุดในหมู่บ้านนั่นเองยังไม่ทันที่พ่อเฒ่าหมอผีจะเดินดิ่งเข้าไปถึงตัวหมูก็มีเสียงปืนระเบิดขึ้นดังตูมเสียก่อนกระสุนปืนประทะเข้ากับร่างของหมอผีเฒ่าจนผงะหงายหลังไปแค่เพียงเล็กน้อยก่อนที่จะหันขึ้นไปมองบนต้นเสียงที่มีประกายไฟแวบออกมาจากปลายกระบอกปืนเมื่อครู่ได้แค่เพียงชำเลืองมองแต่ก็ไม่ได้สนใจพรานที่อยู่บนนั่งห้างนั่นหมอผีเฒ่ายังคงเดินดิ่งตรงไปที่ร่างของหมูที่ผูกเอาไว้เพราะว่ากระสุนเมื่อครู่ไม่สามารถที่จะทำอะไรพ่อเฒ่าหมออาคมได้ก่อนที่จะเดินไปถึงร่างของหมูที่ดิ้นรนสุดชีวิตจู่ๆร่างของพ่อเฒ่าหมอผีก็ก้มลงคลานสี่เท้ากลายเป็นไอ้ลายพาดกรไปต่อหน้าต่อตาพรานที่ดักซุ่มรออยู่บริเวณนั้นทั้งหมดจนพากันรู้แน่ชัดแล้วว่าหมอผีเฒ่าได้ถูกวิญญาณร้ายของเสือแม่ลูกอ่อนสิงสู่จนกลายเป็นเสือสมิงไปจริงๆแถมร่างเสือสมิงหมอผีเฒ่าก็ยังเคยได้กินเนื้อหนังสดๆไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านรวมทั้งสัตว์เลี้ยงไปแล้วด้วยถึงได้กลายเป็นเสือสมิงเต็มตัวแบบนี้เสียงปืนยังคงระเบิดตูมตามกระสุนพุ่งเข้าหาร่างของหมอผีราวกับห่าฝนแต่ก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรร่างเสือสมิงหมอผีได้เรื่องนี้พรานบางคนได้เตรียมการเอาไว้แล้วเพราะรู้ดีว่าหมอผีอาคมมีวิชาอาคมเหนือกว่าใครก็เลยได้แอบเอาเศษผ้าของหญิงชาวบ้านที่มีประจำเดือน ติดตัวมาด้วยเพื่อล้างอาถรรพ์ของหมอผีอาคมผู้นี้เศษผ้าของหญิงชาวบ้านที่เปื้อนโลหิตประจำเดือนได้ถูกพันเอาไว้ที่ปลายกระบอกปืนของตนเองพร้อมกับกระสุนที่บริกรรมคาถาลงอาคมรอไว้ก่อนแล้วก็ระเบิดตูมเสียงดังสนั่นกระสุนพุ่งผ่านลำกล้องที่ผูกมัดเอาไว้ด้วยเศษผ้าเปื้อนประจำเดือนของหญิงชาวบ้านพุ่งเจาะเข้าไปที่กลางแสกหน้าของเสือสมิงที่มันยังไม่ทันที่จะทำอะไรหมูตัวนั้นร่างของมันก็ทรุดหวบลงไปกองกับพื้นดิ้นพล่านร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดพอถูกกระสุนนัดแรกเข้าไปดูเหมือนว่าเสือสมิงหมอผีเฒ่าจะสิ้นท่าราวกับว่าวิชาอาคมต่างๆก็ถูกล้างอาถรรพ์หมดความเข้มขลังไปด้วยเพราะว่ากระสุนได้เล็ดลอดออกมาจากลำกล้องที่ผูกมัดเอาไว้ด้วยเศษผ้าเปื้อนโลหิตประจำเดือนของหญิงชาวบ้านกระสุนของพรานคนอื่นๆก็ระเบิดตูมตามเสียงดังสนั่นขึ้นอีกชุดจนร่างที่ดิ้นพล่านของเสือสมิงหมอผีเฒ่าชักกระตุกดิ้นพล่านอยู่เพียงคู่เดียวก็เงียบสนิทขาดใจตายอยู่ตรงนั้นเองร่างทั้งร่างของมันถูกกระสุนปืนเจาะเข้าไปจนพรุนไปหมดเลือดสดๆทะลักออกจากรูกระสุนจนแดงฉานหมูที่ผูกเอาไว้กับต้นไม้ตกใจจนกระชากเอาเชือกขาดและวิ่งหนีกลับไปที่หมู่บ้านส่วนร่างของไอ้ลายเสือสมิงจู่ๆก็กลับกลายคืนร่างเป็นหมอผีเฒ่าอีกครั้งจนแทบจะจำสภาพไม่ได้เนื่องจากว่าถูกกระสุนจนพรุนไปทั้งร่างนั่นเองโชคดีที่สามารถหาวิธีกำจัดหมอผีเฒ่าเสือสมิงได้ไม่เช่นนั้นชาวบ้านคงอยู่กันอย่างไม่สงบสุขนับว่ามีพรานบางคนที่ยังมีวิชาความรู้ที่แม้จะไม่ใช่อาคมที่เข้มขลังแต่ก็สามารถที่จะใช้ล้างอาถรรพ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าได้เป็นอย่างดีหลังจากที่หมอผีกลายเป็นเสือสมิงและถูกฆ่าตายพรานทุกคนก็รีบปีนลงจากนั่งห้างช่วยกันหาไม้มาสุมไฟเผาร่างของหมอผีเฒ่าที่กลายเป็นเสือสมิงทิ้งทันทีทั้งวิญญาณของหมอผีเฒ่าและนางเสือสมิงแม่ลูกอ่อนจะได้ไม่สามารถไปสิงสู่กับใครได้อีกไม่มีใครรู้ว่าเหตุใดมันถึงสามารถเข้าไปสิงสู่อยู่ในร่างของหมอผีเฒ่าได้เรื่องนี้ไม่มีใครสามารถที่จะให้คำตอบได้แม้แต่คนเดียวแต่ทั้งหมดนั่นมันก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปแล้วและก็สามารถที่จะจบมันลงไปได้โดยดีจึงไม่มีใครคิดที่จะติดใจค้างคาอะไรอีกต่างคนก็ต่างทำมาหากินกันต่อไปตามวิถีชีวิตของชาวบ้านชาวป่าแบบนั้นเรื่อยมา